สวัสดีครับ พบกับร้านธนเดชประดับยนต์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาติดตั้งเบาะแค็ปของ ดีแม็ก ปี 2020 นะครับ เบาะแค็ปเราจะเป็นแบบฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ มีโครงเหล็กด้านใน มีโครงเหล็กอย่างนี้นะครับ การเจาะ ก็จะข้างบนจะเป็นตะขอเสียบลงมา แล้วก็ มียึดน็อตสองข้างนะครับ แล้วก็ตัวนั่งก็จะมีคานไม้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ยิงสกรู 4 ตัว ก็สามารถเปิดปิดอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็เอานิดแผ่นนี้วาง ครับ ก็จะนั่งสบายครับ ตัวนี้มันก็จะเชิดขึ้นมารับขาเราหน่อยนึง ก็จะพอดีนะครับ อันนี้ผมสูง 170 ราคา 5,200 บาทนะครับ ทุกรุ่น แล้วก็สามารถเลือกสีเลือกลายได้ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ